กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
เรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชื่อของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าเจ้าพระยานะครับคนไทยเนี่ยรู้จักแม่น้ำเจ้าพระยากันเป็นอย่างดีนะก็ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมแม่น้ำสายนี้จึงชื่อว่าเจ้าพระยาเมื่อครั้นเมื่อเกิดสงสัยขึ้นมานะครับก็ไม่รู้จะไปหาคำตอบที่ไหนนะตรงนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวเอาไว้นะครับว่าที่เราเรียกกันว่าปากน้ำเจ้าพระยาทุกวันนี้แต่โบราณเรียกว่าปากน้ำพระประแดง ภายหลังเนี่ยเมื่อแผ่นดิน เนี่ย เหมือนกับว่างอกทะเลห่างออกไปไกลเมืองพระประแดงจึงเรียกว่าปากน้ำบางเจ้าพระยา ได้เห็นในจดหมายเหตุพระอุบาลีไปเมืองลังกาเมื่อแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าบรมโกศในหนังสือนั้นเนี่ยเรียกว่าปากน้ำบางเจ้าพระยาทำนองเรียกปากน้ำบางปะกงเข้าใจว่าที่ซึ่งตั้งเมืองสมุทรปราการทุกวันนี้เนี่ยในเวลานั้นเนี่ยจะเรียกว่าบางเจ้าพระยานะครับอันนี้ก็คือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา2505หน้า455โดยสรุป สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวว่าในสมัยโบราณนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาไม่รู้ว่าชื่ออะไรแน่แต่เรียกบริเวณปากน้ำว่าปากน้ำพระประแดง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ